โน่นอะไรอ่ะ
สวย โอ้โหนี่ชื่อปราสาทเดียวกับอำเภอนี้ผมใช้คำว่าอำเภอนะหรือว่าเมืองอินุยามะคุณผู้ชมฮะอันนี้ปราสาทนี่ก็คือปราสาทอินุยามะเป็นปราสาทเก่าแก่มากสร้างตั้งแต่ปี
ใช่อำเภออ๋อ อืม
1537 โดยประมาณนะฮะเป็นปราสาทไม้สวยงามตั้งอยู่ริมแม่น้ำคิโซะนี่เป็นแม่น้ำที่สวยงามมากลากยาวไปถึงจังหวัดจิฟุอ่านว่าจิฟุที่มีนกกาน้ำคุณผู้ชมจำได้ไหมที่เราไป
อ๋อล่องเรือล่องเรือ
ล่องเรือ เราไปนั่งล่องเรือจับเจ้าปลาอายุ
ปลาอยู่
ใช้เจ้านกกาน้ำนกนี่ก็เป็นเหมือนนกน้ำคุณผู้ชมแล้วก็
นกกาน้ำ
ใช่ไหม
นกกาน้ำ
วิธีการก็คือล่องเรือไปน่ารักน่ารักแล้วก็ใช้ไฟล่อให้แมลงมาเล่นแล้วก็ลงไปให้ปลามากินแล้วนกนี่ก็ไปจับมาอีกทีระหว่างที่เขายังไม่กลืนแล้วก็เอาเจ้าปลาเนี่ยมาย่างรับประทานกันคุณผู้ชมฮะนี่
ล่อแมลงใช่ ใช่ อือฮึมา
<laughs> กลับมาเรื่องปราสาทคุณผู้ชมว่าปราสาทเนี่ยสวยงามมากต้องใช้คำว่าเป็นปราสาทไม้นะครับ1 ใน
อืม
5 สมบัติของชาติที่มีความสมบูรณ์มากนะครับชั้น 4ชั้นบนสุดเนี่ยคุณผู้ชมเป็นชั้นที่ไว้สำหรับดูวิวรอบๆและที่นี่เคยเป็นที่บัญชาการการรบนะฮะในหัวเมืองภาคกลางตอนล่างตรงนี้นะฮะ
อืม
ครอบคลุมทั้งหมดพื้นที่นี้เลยคุณผู้ชมจริงๆเป็นของตระกูลนารุเซะออกเสียงประมาณนี้นะครับตระกูลนี้ดูแลปราสาทมาจนเมื่อ 20 ปีที่แล้วเพิ่งมอบให้ทางการเท่านั้นเอง
อือหือ
ปี 2004 เป็นปีสุดท้ายที่ตระกูลดูแลอยู่
โอ้โห
แล้วเพิ่งยกให้ทางการแล้วพวกเราถึงเข้าไปดูกันได้คุณผู้ชมครับพวกเราเลยมีโอกาสเข้ามาดู
ตระกูลเขาสืบทอดกันมาอย่างนี้เลยนะอยู
ใช่ดูแลกันมาเนี่ย
่ กันมา500 ปีนะ
ใช่คุณผู้ชม
เพิ่งยกให้ปีที่แล้วอ่ะ
ไม่ใช่ปี 2004 20 ปีที่แล้ว
20 ปีที่แล้วเอง
20 21 ปีที่แล้วนะฮะเพิ่งยกให้ทางราชการอยู่บนยอดเขาริมน้ำ
โอ้โห เออ
ระหว่างทางขึ้นก็มีศาลเจ้ามีวัดนะครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่ต้องมีวัดต้องมีวัด
แล้วก็เลยตรงนี้เดินตรงไปตรงนี้นิดเดียวเป็นชุมชนอยู่อาศัยกันเป็นถนนคนเดินมีบ้านเก่าบ้านแก่อยู่เป็นพันปีตรงนี้เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้านบนแล้วจะไปเที่ยวเดินดูว่าประชาชนยุคนั้นเขาอยู่กันยังไงทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนแล้วบ้านเรือนสวยงามยังไงด้านนี้มีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับมีหลายอย่างทีเดียวที่เราสามารถมาดู
อืม อืม
ในยุคที่เขารุ่งเรืองมากๆและทุกวันนี้ก็ยังอาศัยกันอยู่นะครับอินูยามะคุณผู้ชมฮะเมืองที่น่ารักน่าสนใจมากมาเที่ยวทางนี้นาโกย่าคุณผู้ชมฮะเมืองใกล้ๆหลายๆเมืองจังหวัดแถวนี้เที่ยวกันรอบๆไปทั่วเลยนั่งรถประมาณ1ชั่วโมงกลับไปนอนนาโกย่าหรือนอนแถวนี้ก็ได้นะครับ
อืม อ่าฮะ
โรงแรมดีๆเยอะทีเดียวแล้วก็อาหารการกินอร่อยๆรอบเมืองไปหมดฮะเดี๋ยวไปเดินดูปราสาทอินูยามะกันฮะ
ไปครับ
เชิญครับ
โอ้ยแสบตาโอ้ย ตาบวมเลย
แสบตา
โอเคสบายขึ้น
เป็นสวนที่ ไซส์ประมาณ 13,000 ตารางเมตรไม่ได้ใหญ่มากเบาๆ
ฮะ
13,000 ตารางเมตรนิดเดียวนี่รอบๆนี้
โห 13,000นี่ก็
<laughs> ตารางเมตร
โอเคนะ เป็นสวนแบบสวนพฤกษศาสตร์นะพี่เอ๋ใช่ไหม
นิดเดียว ครับ มาเที่ยวปราสาทคุณผู้ชมฮะติดกับปราสาทก็จะมีสวนพฤกษศาสตร์แบบนี้
อ่า
สวนจริงๆแล้วเนี่ยคือไม่ได้ชวนมาเดินสวนฮะมาดู ความเก่าแก่ของพิธีชงชาบ้านของศิลปินที่ ทำบ้านไว้สำหรับชงชา
อืม
เบาๆและสวนนี้ก็มาสร้างล้อมบ้านหลังนั้นไว้นี่เก็บค่าเข้าชมด้วยคุณผู้ชมชากับคนญี่ปุ่นนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่คู่กันมาเป็นพันปีแล้วนะฮะแล้วก็รับประทานชาในพิธีสำคัญสำคัญนะครับ
ชาเขียวในพระราชวังนะ
โชกุน ใช่อย่างที่คุณนิรุตว่า
โชกุนเกอิชาท่านมาชงให้เลยนะ
ครับ นั่นแหละคุณผู้ชม
อ๋อ
นี่เรากำลังเข้ามาในส่วนตรงกลางตรงนี้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมด้วยนะครับบ้านหลังนี้ที่เรากำลังจะเดินเข้าไปเนี่ยเดินตามคุณผู้ชมเข้าไป
อืม อ๋อเหรอฮะเป็นมรดกธรรมธรรมที่
ใช่เรื่องของการชงชา
แต่ต้องจับต้องไม่ได้
ครับ
นี่เราไปบ้านชงชาที่ชื่อว่า Audio
นี่ให้ดูหน่อย
Audio
คือตรงนี้มีการเก็บค่าเข้าชมคุณผู้ชมนะฮะด้านหน้า1,000
เราชื่อร้านไม่ใช่เหรอ อ๋อ
กว่าเยนนะฮะมาหลัง5 โมงเข้าไม่ได้นะครับช่วงกลางวันมาเที่ยวได้ตั้งแต่แดดออกเลยประมาณ8โมง8โมง8โมงครึ่งเข้ามาได้5โมงเย็นปิดละนะครับรับหูฟังแล้วก็สามารถที่จะกด
อ่ะ
number นี้ฟังประวัติของที่นี่นะครับเพราะไม่งั้นเราจะเดินเราจะไม่ทราบเลยเป็นสวนไผ่
ผมเป็นการแนะนำ ใช่ ใช่
รายละเอียดเป็นยังไง
ใช่มีสวนสน
เรามาดูประวัติกันไปดูที่
มีสวนไม้ดอก
บ้านชงชาที่ผมพยายามเล่าให้คุณผู้ชมฟังและเรียนเชิญนักท่องเที่ยวกิตติมศักดิ์มาเที่ยวเนี่ย
ไม่
ดูที่หลังใหญ่ขนาดไหนคุณผู้ชมจะกว้างขวางเราจะเดินกันได้ยังไงบ้างเดี๋ยวดูในบ้านว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนบ้านหลายร้อยปีเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
คนญี่ปุ่นเขาไม่ทำอะไรใหญ่ๆเพื่อโชว์ฐานะเขาใช้สมองในการทำบ้านเล็ก
นี่เดา ไซส์ประมาณ 3.5 เสื่อ <laughs> ใช้คำนี้นะ
ฮะ 3.5 เสือ
3.5 เสื่อทาทามิ
มันเป็นมาตรวัดสมัยใหม่ครับ 3.5 เสือ
3 เสื่อครึ่งของเสื่อทาทามินะฮะประมาณไซส์ประมาณ 3.5 เสื่อทาทามิเท่านั้นนะฮะหรือ 6.5 ตารางเมตรประมาณนี้คุณผู้ชมไม่ได้ใหญ่มากไซส์บ้านทั้งหมด ฮะ แล้วตรงนี้เป็นที่ใช้ ประกอบพิธีชงชาเก่าแก่ของศิลปินท่านหนึ่งที่แบบ มาสร้างบ้านไว้ที่นี่ 400 กว่าปีนะครับมาก็ถ้าใครอินเรื่องชาตัวนี้กระแสการทานรับประทานชาเขียวบ้านเรากำลังมาโอ้โห น้องๆหนูๆทานชาเขียวชงกันสนุกสนานเลยตอนนี้นะฮะอยากมาดูรากเหง้าที่นี่มานาโกย่าประวัติศาสตร์ตรงนี้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาตินะฮะคุณผู้ชม คุณนิรุตครับ
ครับ
นี่ทางเข้า
เข้าไหนครับ
ทางนี้ครับคุณนิรุตครับบ้านเมื่อกี้ที่เราไปดูนั่นมันเป็นทางนั่งชมเฉยๆไม่ใช่ครับเข้าทางนี้ครับ
เข้าเนี่ยครับ ผมถอดแว่นนะมองอะไรไม่ค่อยเห็นครับ
เข้าทางนี้ครับ
โอ้โหเซครับฮะ
คุณโยเข้าทางนี้
อ๋อมุดเข้าไปอ่ะ
นี่ ถ้าเราเดินเมื่อกี้เราเดินที่เรายืนคุยกันเราเดินเข้ามานี่หินปูเข้ามาทางเข้าทางนี้เมื่อกี้ที่ไปเดินดูนั่นเป็นที่ชมสวนเท่านั้นนะครับทางเข้าจริงๆคือเข้าด้านนี้
อ๋อ อ่า
นะฮะ ดูนี่คือประตูเลื่อนคุณผู้ชมกุศโลบายอย่างหนึ่งคือการจะเข้าบ้านใครเขาทำให้นอบน้อมก่อนก็ค่อยๆค่อยโค้งตัวเข้าไปแล้วก็ค่อยสอดตัวเข้าไปเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคือพกอาวุธอะไรเข้ามาก็จะเข้าไม่ได้ก็จะต้องวาง นี่พิงไว้บ้างอะไรแถวนี้บ้างนะครับนี่คือทางการเข้าบ้านชงชา ปูหินมาเสิร์ฟถึงตรงนี้แล้วก็เข้ากันไปเลยนะครับ
เขาเป็นการชงชาที่ค่อนข้างที่จะให้ผู้ที่มีเกียรติ
ครับ
มาดื่ม ก็คือผู้มีเกียรติคืออะไรพวกซามูไร ซามูไรเมื่อมาจะต้องไม่พกมาเพราะงั้นเดี๋ยวมาแล้วจะยุ่งยาก
ดาบพลุงพลังเลย เขา ฮะ
ก็ให้เก็บไว้ข้างนอก
มี
ถอดไว้นี่แล้วเข้าไปด้วยตัวปะ
พาดกันไว้ ลอยพาด
นั่นแหละ
อาวุธเนี่ยเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมเนี่ยลักษณะนี้
นั่นแหละ
จะดีตรงที่มีการนั่งดูการชง
ใช่
ได้พูดคุย นะครับ แล้วก็ได้พิจารณาถ้วยรอบๆชานะฮะชาแต่ละชนิดนะฮะ ท่านที่มาได้รับการเชิญมาดื่มชาก็จะได้ถ้วยที่ต่างๆนานาที่ทางเจ้าของบ้านเตรียมไว้ให้นะฮะแล้วก็นี่คือทางเข้าคุณผู้ชมดูสร้างสรรค์มากเล็กๆเล็กแต่ใหญ่
แค่นี้เอง
<laughs> คนข้างในใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช่
ที่ไหน
อินุยามะ
ที่คุณผู้ชมเห็นปราสาทด้านหลังนะฮะ
พาท่านผู้ชมไปเที่ยวปราสาทเมื่อกี้แล้วก็ไปเที่ยวสวนดูเขาทำชาเก่า
นะฮะ
ชาโบราณ
ใช่นี่คือปราสาทอินุยามะคุณผู้ชม
นี่ไงอินุยามะ
เป็น อำเภอเนาะอำเภอนะ
อำเภอหนึ่ง
อยู่อำเภอหนึ่งในจังหวัดไอจิคุณผู้ชมนี่อยู่ในจังหวัดไอจินะฮะที่เราลงเครื่องที่นาโกย่านะฮะแล้วตรงนี้เราอยู่ที่ถนนที่พุ่งเข้าไปปราสาทนะฮะคุณผู้ชมตรงนี้เรียกว่าฮอนมาชิโดรินะออกเสียงประมาณนี้นะ
จิ ฮอนมาชิโดริ
ถนนเส้นนี้เป็นถนนประวัติศาสตร์นะคุณผู้ชมฮะเราสามารถนั่งรถไฟจากในเมืองนะฮะมาลงสถานีใกล้ๆเนี่ยแล้วเป็น
จากในเมืองอะไรเมืองอะไร
จากในเมืองนาโกย่า
นาโกย่า
สถานีรถไฟก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะฮะแล้วก็ถนนเส้นนี้จะยาวประมาณ600 เมตร
หมายความว่าลงสถานีแล้วเดินเดินมาได้เลย
เดินมา 600 เมตรประมาณนี้ก็ไปเที่ยวปราสาทได้ระหว่างที่เดินเราก็จะผ่านบ้านเรือนที่
ที่แบบโบราณ
โบราณมากนี่คือในยุคเอโดะคุณผู้ชมฮะเอโดะนี่ก็จะเป็นยุคปฏิวัติวัฒนธรรมทั้งหมดเลยแล้วบ้านเรือนบ้านช่องการเป็นอยู่ก็จะล็อกไม่ให้ต่างชาติเข้ามาอยู่กันค่อนข้างจะเข้มข้นในเรื่องของวัฒนธรรมและบ้านเรือนจะเป็นแบบนี้หมดเลย
เอโด บ้านเมืองเล็กๆคือญี่ปุ่นในบ้านเมืองเล็กๆอยู่แล้วแต่เล็กๆสมัยใหม่เล็กๆสมัยโบราณนี่คนละอย่างเล็กๆสมัยโบราณเนี่ย
ครับ ครับ
ดูสังเกตดูครับเป็นบ้านไม้หมดนะพี่เอ๋นะ
น่ารักไหม
นี่เป็นบ้านไม้ก็อนุรักษ์ไว้เนี่ยไม้หมดเลยนะครับ
ครับ ไม้เนี่ยใช่
เนี่ยไม้ทั้งนั้นเลย
มองไปด้านหลังนั่นคือสร้างตั้งแต่ปี
ไม้ทั้งนั้นเลย
1,500 กว่าๆนั่นคือปราสาทนี่ก็อยู่ด้วยกันมานะครับ
557มา
1537ผม
1537
1537ประมาณตรงนี้ก็เป็นบ้านเรือนที่อยู่คู่กันกับปราสาทนั่นแหละคุณผู้ชมฮะแล้วก็บ้านที่สร้างส่วนใหญ่มีทั้งบ้านเก่าบ้านใหม่บ้านใหม่เองก็จะสร้างในการควบคุมสูงไม่เกินเท่าไหร่
อ๋อ เนี่ย สี่ชั้น
เท่านั้น4ชั้น
สี่ชั้นสี่ชั้น
ไม่เกินรูปแบบของหลังคาของสีก็ยังถูกอนุรักษ์ไว้เหมือนเดิมทุกประการ ชูบุนี่มีขนมอย่างหนึ่ง
มีขนมที่เสียบไม้เสียบไม้
ขนมที่ ใช่ขนมที่เสียบไม้
อ๋อลูกชิ้นปลา
ใช่แล้วไปดีกว่า
ทำไมเล่า
<laughs> ไม่ใช่
มันขาวๆเสียบไม้ลูกชิ้นปลาแต่เป็นขนมหวานใช่ไหม
ไม่ใช่ เรามาญี่ปุ่น เราเรียกว่าของว่าง
เอาของว่าง
เราเรียกว่าของว่างเนื่องจากว่าถ้าในเมือง เรียกขนม ลูกกลมๆว่าเราเรียกว่าดังโง่คุณผู้ชมเป็นลูกกลมๆกลมๆเป็นแป้งคุณผู้ชมฮะแต่ที่เนี่ย
ดัง โงะ ดังโงะ อ่ะแล้วมีหลายชื่อเหรอ
ชูบุเนี่ย ชูบุ
ชื่อบอกเขาเรียกว่าอะไร
ที่ชูบุคล้ายๆดังโงะแต่เป็นโมจิ
อ๋
ชื่อ โกเฮโมจิคุณผู้ชมฮะแล้วก็นี่คุณผู้ชมดูนี่คือโมจิ
ไม่มาได้ไปแบนๆใหญ่ๆอ่ะ
แบนๆลองเลยคุณผู้ชมมาต้องลองเลยนะฮะไม่เหมือนกับดังโงะขอดูดังโงะหน่อยนี่ตรงนี้ก็มีดังโงะด้วยนี
นี่อันนี้ดังแบบหน้าศาลเจ้าเราไปกินอร่อยอร่อยแต่ว่า
่ ใช่ใช่ใช่ นี่มีความเป็นในเมืองคุณผู้ชมนี่อันนี้เรียกว่าโกเฮโมจิเรียกว่าโมจิเรียกกัน
อโคจิ
โกเฮโมจินี่ดังโงะไม่เหมือนกันตรงว่าอันนี้ใช้ข้าว
อันนี้โคเฮ
ฮะ
อันนี้อะไร
อันนี้เหมือนกันเนี่ยโกเฮโมจิ
โกเฮโมจิโกเฮโมจิแตกต่างกันที่รูปร่าง
ใช่ใช้ข้าวคุณผู้ชมใช้ข้าวทำ
แป้งข้าวไม่ใช่แป้งข้าวเหนียว
ใช้ข้าวทำอาจจะใช้แป้งข้าวเหนียวทำก็ได้อันนี้จะเป็นแป้งชนิดหนึ่งที่ทำดังโงะโดยเฉพาะจะเนียนมาก
บ้างนิดหน่อย อันนี้แป้งข้าวเจ้า อันนี้แป้งข้าวเจ้าเหรอ
อันนี้เป็นข้าวเลย
ข้าวเลยเหรอ
ใช้ข้าวเลย ข้าวมาทุบๆหนุบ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 จะไม่มีความเนียนเหมือนกับไม่ได้เลยต้องลองเลยโกเฮโมจินะฮะ เรื่องแรกต่างกันตรงที่ว่าเขาเป็นของว่างมากกว่าเป็นขนมอันนี้ดูเป็นขนมอันนี้ดูเป็นของว่าง เรื่องที่สองคือ ความแตกต่างคือซอสถ้าเป็นดังโงะเนี่ยจะใช้ซอสที่ทำจากเจ้า ซอสโชยุฮะแต่ส่วนอันเนี้ยจะทำจากเต้าเจี้ยวที่เราเรียกว่ามิโซะเป็นตัวราดนะฮะดังนั้นแล้วจะมีความเป็นของว่างนะฮะแล้วก็กลิ่นอายของความชนบทของความเป็นต่างจังหวัดเนี่ยจะอยู่เต็มเปี่ยมไปหมดอยู่ในนี่เลย
ถ้าท่านผู้ชม
คุณผู้ชมฟังจากคุณนิรุตเข้าไป
ชอบกินข้าวแทนข้าวได้เลยแต่ว่าไม่ได้เหมือนกับอาหารคาวนะ
ทานข้าวได้ ครับ ครับ
จะคล้ายๆที่ลาบปลาไหลนะ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ
คล้ายๆปลาไหลย่างอย่างนั้นนะ แล้วเรากินเป็นอาหารได้
นี่เป็นต้น ครับ ครับถ้ามาเดินถนนเส้นนี้คุณผู้ชมฮะอย่าลืมมาดูวัฒนธรรมเขาที่ยังอยู่ในภูมิภาคชูบุแบบนี้นะฮะอยู่เต็มถนนไปหมดอยู่เต็มถนนไปหมดเลยคุณผู้ชมครับ
คือบอกว่ามาต่างประเทศเนี่ยมังสวิรัติเนี่ยสบายเลย
นะสบายเลยนะ
สบายหมดเลยทุกอย่างทานได้2 ชิ้น 3 ชิ้นนี่เสร็จปั๊บไปทานขนมหวานเลย
นี
จบเล่ยแต่อันนี้ก็อร่อยนะอันนี้เขาก็อร่อยนะ
นะ
แต่อันนี้ทานเป็นอาหาร
ครับ
อันนี้ทานเป็นขนม ชิ้นเดียวนี้นะขนมอันนี้ก็อาหารเหมือนกัน
นี่ ครับ ครับมาเที่ยวเมืองนี้นั่งรถไฟสบายๆจากเมืองใหญ่มาก็ได้นะฮะ หรือว่าพักแถวนี้หลายจังหวัดทีเดียวสามารถเชื่อมกันได้รถไฟหมดเลยแล้วก็เดินเล่นสบายๆแล้วก็อย่าลืมมาทานเจ้าโมจิ นี่เลย
โกเฮ เป็นไรอ่ะ
นี่ไง สวยมาก
โอ้ยข้าวหน้าเนื้อ
สวยมาก ใจเสือไม่ใช่
ไม่ เสือกินเนื้อไงก็เลย
อ๋อ
อันนี้อะไรน้ำชา
นี
อ๋อไม่ใช่ไข่ตุ๋น
่ ไข่ตุ๋น
หูไข่ตุ๋นปลาไหล
แล้วก็มีข้าว โอ้โหดูดีไหมร้อนไหม
หูร้อน
ร้อนไหม ร้อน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 
ร้อนร้อนมากร้อนมาก
ร้อนร้อน
อันนี้อะไร
ใช่ ใช่ใช่สวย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 
อันนี้ซุปหรืออะไร
โอ้โห
เล่นเขาใหญ่เลยไม่รู้อะไรเลยเปิดไม่ได้
ถ่ายกันฝาก อันนี้เป็น ไว้ราดถ้ามานาโกย่าเนี่ย อีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดเลยนี่คือเจ้าปลาไหลย่าง
ให้คนละหม้ออย่างนี้เลย
ใช่เราอยู่ที่ร้านโฮเซนโฮเซนนี่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี
โอ้กับ
2011 และนี่คือปลาไหลแบบฉบับของนาโกย่าอีกแบบหนึ่งเมนูนี้เราเรียกว่าฮิสึมาบูชิและวิธีการย่างด้วยถ่านที่
คือใช่เขาแปลกมาก อือฮึ
แพงมาก
เพราะว่าฐานนี้ทำมาจากต้นไผ่
ไม่ใช่ต้นโอ๊กญี่ปุ่นคุณผู้ชมเรา
โอ้โหต้นโอ๊ก
นี่คือปลาไหลที่ย่างด้วยถ่านบินโจตันคือเจ้าโอ๊กญี่ปุ่นคุณผู้ชมฮะศาสตร์ของการย่างเขาจะย่างทั้งตัวแล้วก็กลับอย่างรวดเร็วกลับไปกลับมาอย่างรวดเร็ว
บินโจตัน อ่าฮะอ่าฮะอ่า
แล้วก็ราดอยู่บนซอสคุณผู้ชมซอสที่เรียกว่าทาเระ
โอทาเระ
ทาเระทาเระก็ทาไปเละไปเรื่อยไม่ใช่
อื
<laughs> ทาไปเรื่อยทาไปเรื่อยๆ
ม
ซอสของนาโกย่า บางเจ้าเนี่ยอยู่ในถังหมักเนี่ยไม่เคยเอาออกไปไหนเลย50 ปีอยู่ไงอย่างเงี้ยแล้วก็เติมกันไปเรื่อยๆเติมกันไปเรื่อยๆเติมกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่อยู่ในนี้เลยอันนี้ถึงแล้ว
อุ้ยยา ตักมาแล้วใส่นี่แบ่ง
ใช่คุณนุชครับขออนุญาตแนะนำ
ตักแล้วใส่ถ้วย
ครับทานแบบนาโกย่าเขาหน่อยนี่
แนะนำช้อนตักข้าว
เขาแนะนำให้เราแบ่งเป็น4ส่วนจะมีวิธีการรับประทานแบบ
อ่า
4แบบจริงๆคือจริงๆมี3แบบ แบบสุดท้ายเนี่ย
คือ
เอาไว้ซ้ำว่าชอบแบบไหน4 quarter เนี่ย
ใช่ใช่
นี่คุณผู้ชม
อันนี้เข้าใจ
แบ่งมา 4เสร็จแล้วแบบแรกก็คือเราตัก1ใน4มาทานกันแบบดิบๆแบบนี้เลยแบบที่เขาปรุงมาโดยที่ยังไม่ต้องอะไรเลย
นั่น อ๋อแต่ว่าเขาราดแล้วเขามีน้ำซอสแล้วแต่ว่าไม่ต้องมีน้ำจิ้มไม่ต้องมีอะไร
เรียบร้อยแล้วพร้อมทานเลย ใช่พร้อมทานเลยอันนี้แบบที่หนึ่ง
อ๋ออันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อืม
เราก็เชื่อเขาด้วยนะเขาให้แบ่งแบบนี้เราก็แบ่งแบบนี้เลย
กรอบกรอบอร่อย
นี่คือแบบที่หนึ่ง ก็คือไข่ถ้วยเดิมเนี่ยนะฮะแล้วก็รับประทาน
อร่อยมาก
ใน1-4แรกก่อนโดยที่ไม่ยุ่งอะไรกันเลย original ไม่ปนอะไรเลย
อร่อยมาก
ซอสเข้มข้นปลาหอม หอมกลิ่น
ไม่หอมเมื่อกี้หอมมากแล้วมีกรอบๆหน่อยด้วย
ย่าง ส่วนครึ่งที่สองเนี่ย ทางร้านสมมุติว่าผมทานครึ่งที่สอง
อ่าอ่าเอาบอกมาบอกกันแล้วกันว่าครึ่งที่สองทำไง
ครึ่งที่สองก็คือเราจะทานกับเจ้าเครื่องเหล่านี้เรามีต้นหอมนะฮะ
ก็ได้ ก็ใส่มาได้
มีวาซาบิแล้วก็มีสาหร่าย
อ่าฮะ
นี่คือการทานแบบที่สอง โรยในบนข้าวอ่ะนี่ โรยบนข้าวใส่วาซาบิบ้าง นี่คุณผู้ชมฮะใส่วาซาบิบ้างลงไปในนี้ แล้วก็เอาเจ้า สาหร่ายนี่ ใช้มือนะฮะขอโทษผมล้างมือมาเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่โรยไปนี่เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันคุณผู้ชม ในการทานข้าวเราก็จะคลุก
เป็นวัฒนธรรมการกินเขาคลุกเข้าไป
เพิ่มเติมวาซาบิเพิ่มเติมสาหร่ายแล้วก็เพิ่มเติมต้นหอมเข้าไป
คลุกเข้าไป อันนี้ก็แปลกไปอีกแบบ
ก็จะได้
เป็นข้าวยำ เป็นไงอ่ะทีนี้ไปอีกแบบนึงละใช่เป็นข้าวยำละเพราะมีกลิ่นต้นหอมไปรบกวนมีวาซาบิเข้าไปรบกวน
ไปอีกแบบหนึ่งเลยทีนี้ วาซาบิเนี่ย
อืม
ตัวแสบเลยเข้ามาปุ๊บพารสชาติไปอีกแบบหนึ่งเลยไปอีกทางหนึ่งเลยนี่คือการออกแบบการรับประทานที่แบบคลาสสิกมากแบบที่ 3เนี่ยเขาก็จะน่ารักทีเดียวฮะแบบที่ 3คือใส่น้ำซุปลงไป
อืม อืม สาม เอ๊ะแล้วมันเดี๋ยวมันมีแบบที่สี่ยังไงอ่ะ
นี่
แบบที่สี่กลายเป็นข้าวต้มข้าวต้มปลาไหลย่างครับ
ใช่คุณผู้ชม
ข้าวต้มหน้าปลาไหลย่าง
โอ้ดูดิเอาละใส่ผมอาจจะใส่เยอะไปนะ
เอาละ ผมว่าอันนี้ไม่น่าจะอร่อยอ่ะ
เอาไม่แน่ไม่ต้องเขินกันผมซดน้ำซุปก่อน น้ำซุปรสชาติเบาๆก็มีความเค็มถ้าปลาเนี่ยพอโดนน้ำซุปล้างแล้วตัวเนื้อเขาใสออกมาเลยทีเดียวคุณผู้ชมดูหนังเขา
อืมอืมอืมใส
เนื้อเขาใส
ทาเระ
นี่มาอีกทางเลยข้าวจากที่เราทานหวานๆในเวอร์ชันแรก
เอออันนี้อร่อยไหมถามจริง
หวานๆในเวอร์ชันแรก หอมๆเรียวๆ
ผมว่าอันแรกก็โอเคแล้วนะ
ในเวอร์ชันที่1 2พอใส่พวกนี้เข้าไปก็ดูผมว่าคุณนิรุตชอบแน่อันเนี้ยเพราะว่ามีวา
อันที่สองอร่อยมากขึ้นไป อันนี้ผมชอบอันที่สอง
ซาบิเข้มข้นพอมันที่3เนี่ย
เป็นยังไงอ่ะ
ออกไปแนวคล่องคอออกไปแนวทะเลเหมือนกันเพราะว่าน้ำซุปที่ใส่
เป็นหอย
น่าจะเป็น น้ำซุป
หอยลายอะไรพวกนั้น้
เจาปลา
หรือจะปลาเขานี่แหละ
ใช่เจ้าปลาโอแห้งเคาน์เตอร์สุดท้ายที่4เนี่ยที่เขาเว้นไว้ให้แต่จริงมีทานแค่ 3แบบ
อ่า เพื่ออะไร ใช่
เราชอบแบบไหนก็ซ้ำแบบนั้น
โอ้ไอ้โอ้โหอันที่สี่เนี่ยนะ
อันนี้มึงชอบแบบไหนก็ซ้ำแบบนั้นไปแล้วชอบแบบไหนก็ซ้ำแบบนั้นไปแล้วนั่นเองก็เลยแบ่งวิธีการรับประทานเป็น4แบบมีโอกาสคุณผู้ชมมาที่โฮเซน
อือหือ
HOZ หรือ CEN ร้านนี้เปิดตั้งแต่ปี
ร้านอาหารเขา
2011 แล้วนะครับ
อืมอร่อยมาก
ในช่วงสุดท้ายของรายการเราขอแบ่งปันเรื่องราวดีๆ โดยรายการลีลามีได้รับการตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวชาวไทย และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเทศญี่ปุ่น จากการถ่ายทำประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวที่จังหวัดอิวาเตะประเทศญี่ปุ่น จึงนำมาสู่โอกาสสำคัญในการพบปะครั้งนี้ คุณเอ๋ ณัฐพงษ์ประธานบริษัทในเครือ Holiday Group พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากบริษัทลีลาวดีฮอลิเดย์ อิมเมจ ฮอลิเดย์และอิลิทฮอลิเดย์ได้ร่วมพูดคุยและหารือกับนายชิเกรุ อุจิดาเตะนายกเทศมนตรีเมืองโมริโอกะประเทศญี่ปุ่นเพื่อร่วมกันวางแนวทางความร่วมมือเชิญชวนพี่น้องชาวไทยเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวรูปแบบใหม่พร้อมส่งเสริมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างสองประเทศผ่านการพบปะพูดคุยและการสร้างความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิด
Holiday Group เรามีการพัฒนาวางแผนเส้นทางการท่องเที่ยวอยู่เสมอ วันนี้วางแผนเส้นทางไปญี่ปุ่นนะครับ ทั้ง Image Holiday Elite Holidays แล้วก็ลีลาวดี Holidays นะครับ วางแผนวันนี้ไม่ได้วางแผนแบบธรรมดา ชวนคนระดับดูแลเมืองมาเล่าให้ฟังว่าเมืองเขามีอะไรน่าเที่ยวบ้าง วันนี้จะชวนไปเที่ยวภูมิภาคโทโคคุ จังหวัดอิวาเตะ เมืองที่สำคัญเมืองนี้เป็นไข่แดงอยู่ตรงกลางเลยคือเมือง โมริโอกะ ตอนนี้ผมอยู่กับบุคคลสำคัญของเมืองฮะ คือนายกเมืองคุณอุชิดาเตะเป็นนายกเทศมนตรีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมเตรียมทำการบ้านมาอย่างดี ซ้อมภาษาไทยมาเรียบร้อย แล้วก็เอาโบรชัวร์มาให้ผมดูด้วยว่าตอนนี้โบรชัวร์เนี่ยโอ้โหมีอะไรน่าเที่ยวเมืองนี้เป็นเมืองที่แบบเขาเรียกว่าซ่อนอยู่เลยนะ ทั้งวัฒนธรรมที่แบบน่าสนใจสำหรับคนไทยเรามากเลย ติด1ใน 50 ของนิวยอร์กไทม์ที่บอกว่าเป็นเมืองที่น่าไปเที่ยว แล้วเมืองนี้อยู่อันดับ 2 โอ้โห เดี๋ยวจะมาฟังกับจากเจ้าเมืองโมริโอกะมีอะไรให้คนไทยอย่างเราไปเที่ยวบ้าง แล้วซ่อนอะไรไว้ให้เราไปค้นหาบ้าง เดี๋ยวฟังจากนายกเทศมนตรีครับ
タイの皆さん、ぜひ盛岡にいらっしゃってください。盛岡には駅からすぐ街です。そして20分車で走れば温泉があって、自然があって、そして小岩井農場、たくさんのものもあります。冬は雪がたくさん降ります。そして春、夏、秋と四季があります。ぜひタイの皆さん、盛岡に、私たちの愛する街盛岡にぜひいらっしゃってください。
Thank you.
Thank you.
ถ้าชอบ Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
Subscribe เลยครับ
ครับครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดยลีลาวดีฮอลิเดย์ อิมเมจฮอลิเดย์ อิลิทฮอลิเดย์ Black and White คลอง10ร้านที่คุณเอ๋อยากให้ลองมาชิม